Believe the time is ours forever.
อ่าเอาละครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านเลยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเซิร์ฟเวอร์เกม MU ประจำสัปดาห์กันอีกแล้วผมซึ่งวันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ Mu Freedom นะครับผมเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ S สิบเจ็ด นะครับผมวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในช่วงเวลาเปิด หกโมงเย็นนะครับผมมีของรับฟรีผู้เล่นแจกใหม่ด้วยเพชรนะฮะหนึ่งล้านเม็ดเพียงทักไลน์หา จี เอ็ม แอท mu freedom เท่านั้นนั่นเองนะครับวันนี้นะครับผมได้โอกาสมารีวิวในเซิร์ฟเวอร์แนวสมดุลแจกดักเปิดยาวนั่นเองนะครับผมมาฮะรับของฟรีจากแม่สาวลีย่านะครับผมเด้งเข้ามาในตัวนะกิจกรรมต่างๆสามารถติดตามได้ทางรายละเอียดข้างล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะผมอย่าลืมกดนะฮะไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อรับไอเทมพิเศษด้วยข้างล่างคลิปวิดีโอนี้นะสำหรับกิจกรรมในเซิร์ฟเวอร์นี้นะ Freedom Mu นะครับมาของแจกฟรีอุ้ยมีใครมาด้วยโอ้น้ำมะนาวนะครับผมขี่ม้า มารีวิวกับเราเหรออ่ะแหมเป็นตัวผู้หญิงนะครับผมในเซิร์ฟเวอร์นี้นะผมได้เข้ามาในตัวนะครับเป็นเซิร์ฟเวอร์แนวสมดุลสไตล์แจกหนักเปิดยาวนะครับผมในเซิร์ฟเวอร์นี้
ของแจกฟรี
S ใหม่นะฮะโอเคผมมีเซตพูดเข้ามาแจกฟรีนะครับจะมีเสือเทพพยัคฆ์ขาวนะครับผมแล้วก็จะมีนักรบนะแห่งปีศาจเงามืดนะครับแล้วก็จะมีรอยเท้าแจกมาให้เราใส่แบบฟรีๆคลิกใส่ใช้งานได้นะผมสำหรับของแจกฟรีครั้งแรกผมจะพยายามใส่ให้หมดทุกชิ้นเพื่อแต่งตัวนะครับครบเซตในการแจกหรือว่ารีวิวผมนี้มาแล้วฮะชุดแฟชั่นนะครับนี่เด้งเข้ามาในตัวแล้วครับผมมาเรากดใส่ได้เลยครับของแจกฟรีเนี่ยเอ้ากดขายเฉยเลยโอ้โหอันนี้คือพูดหงดำแจกมาสามตัวแล้วนะครับผมที่เราได้มานะครับแล้วก็จะมีกล่องหีบสุ่มสัตว์ขี่นะครับมีกล่องเอ่อฉายาด้วยนะครับห้าชิ้นอุ้ยมีคน
ครับ
add เพื่อนเรามาด้วยเมื่อกี้ add มาทำไมเนี่ยน้ำมะนาว <laughs> รู้จักเราเหรอดูดิเราตั้งชื่อดีดีดีอ่ะรู้จักเราป่ะเออ <laughs> โอเคนะครับผมกำลังรีวิวเลยนะฮะมีคน add เพื่อนมานี่ตกใจหมดเลยนะครับผมมีหีบฉายานะครับแจกมาฟรีด้วยคุณผู้ชมฮะเราก็กดสามารถใส่ได้เลยนะครับผมมีห้าอันผมจะใส่ให้หมดครับพยายามจะไปเอ้ากดขายอีกแล้ว <laughs> โอ้โหนี่ผมกดใส่แล้วก็กดขายด้วยนะครับผมพลังลบหายไปไม่ต้องแปลกใจนะครับคุณผู้ชมครับผมเป็นความผิดพลาดของผมเองนะครับมีอุปกรณ์แจกแรกเริ่มมาฟรีด้วยนะมีอุปกรณ์แรกเริ่มขั้นเจ็ดนะครับบวกสิบให้เราฟรีๆนะครับแล้วก็จะมีอาวุธขั้นแปดนะเป็นอาวุธสองมือนะครับสำหรับสายดาบนะครับมีสัตว์ขี่แจกมาด้วยนะครับผมเป็น perfect ม้าราชาทมินนะครับกับแฟชั่นสัตว์ขี่นะฮะนกนะครับผมกริฟฟินนะเออตัวนี้จะแจกมานะครับมีหีบฉายาขั้นต้นด้วยนะครับมีทั้งขั้นสูงขั้นต้นนะแจกมาฉายานะครับหลายกล่องเลยแหละนะครับที่สำคัญคือผมเนี่ยกดขายไปแล้วหนึ่งกล่อง อันนี้มีหีบภูตสามอันนี่มาแล้วเราได้ภูตสี่ตัวแล้วครับจะมีมังกรบรรพกาลนะครับไอตัวเนี้ยเมื่อก่อนเนี่ยเป็นเซตที่แบบหลายๆคนอยากได้นะนะครับเราก็จะมีหงนะครับผมนาเบเรียสนะครับตัวนี้ มี option ที่บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ เยอะมากนะครับเราจะใส่นะรวมเซตภูตเราได้ไหมเราใส่นะครับไม่ได้นะอือน่าเสียดายพลังตัวนี้ได้ไปหนึ่งแสนนะครับเพราะว่าเซิร์ฟเนี่ยเป็นแนวสมดุลแจกหนักอันนี้คือของแจกฟรีเพิ่มเติมนะครับผมเป็นไอเทมอัปเกรดตัวละครความสำเร็จชื่อเสียงมีผลไม้ห้าลูกทุกสีนะครับผมแล้วก็จะมีวิญญาณดาวตาประทับ อี พี หนึ่งร้อยเท่าจำนวนสิบชิ้นนะครับกดใส่ใช้งานทั้งหมดเรียบร้อยนะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยยังมีกิจกรรมรับเพิ่มเติมในคานะครับจัดแจกมาเป็นปีกนะครับติดตัวเนี่ยระดับสิบสองของแรกต่างๆมีกล่องอสมบัติแห่งชีวิตเปิดใช้งานครับอ่าได้ของอัปเกรดตัวละครนอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นของอัปเกรดตัวละครซะส่วนใหญ่แล้วก็ของแลกกิจกรรมในคานั่นเองนะครับมีชุดแฟชั่นแจกมาเพิ่มเติมด้วยนะเออใส่เลยครับผมอ่าใส่คอนได้เปรียบนะครับหมดแล้วนะครับผมของแจกฟรีครั้งแรกครับพลังอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดพัน นะฮะแบบใส่สุดตัวและนะครับ หนึ่งแสนแปดพัน กับชุดแฟชั่นหล่อๆมาของอย่างอื่นกิจกรรมในคารีวิวรับเพิ่มเติมด้วยเทศกาล login ใน choice วันแรกคือคริสตัลต่างๆนะครับแล้วก็เทศกาลรวบรวมไฮไลท์กิจกรรมนะสะสมประจำวันนะครับรวมการ์ดต่างๆมาเลือกดูได้เลยมีชุดแฟชั่นของแรกมากมายของเกรดใหม่ล่าสุดนะครับผมพวกสัตว์คงสัตว์ขี่ตัวอัปเกรดใหม่ๆเลยนะครับผมเติมเงินทุกวันได้รับของตามนี้เลยนะครับมีอาวุธแฟชั่นนะครับของแรกแล้วก็จะมีอาวุธทูตสวรรค์ด้วยนะครับแล้วก็จะมีเติมเงินสะสมนะได้รับเพชรไม่ล็อกนะครับของอัปเกรดตัวละครนะฮะเติมเงินสะสมวันนะครับได้รับของแฟชั่นมากมายนะครับรวมถึงการ์ดแลกมาเทพเทวะด้วยนะครับผมใช้จ่ายสะสมได้รับประมาณนี้เลยนะฮะราชาท็อปเติมเงินเทพนะครับจะได้รับของ rare legend ชุดแฟชั่นนะครับอาวุธแฟชั่นฉายาเฟียวๆกับอาวุธทูตสวรรค์กับสัตว์ขี่ตัวใหม่นะครับราชาใช้จ่ายนะได้รับเช่นกันนะครับแย่งซื้อนะฮะบ้าบอเทศกาลเท่าตัวนะครับมอบของขวัญนะครับแล้วก็ราชามอบของขวัญสวัสดิการมาแล้วนี่คือกิจกรรมในคาในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมไม่ซับซ้อนแต่ว่าเน้นเนื้อหานะครับผมประมาณนั้นเลยนะครับเดี๋ยวผมจะแอบมาดูอันดับกันหน่อยในเซิร์ฟนี้ Y นะครับผมอันดับหนึ่ง Y นะอันดับที่สองน้ำหวานนะแบบนิ่มๆนะไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้นะอันดับสามนะครับนี่คือหนุ่มหล่อสาวสวยในเซิร์ฟเวอร์นี้นะฮะในการแต่งตัวแต่ละคนเนี่ยเรียกได้ว่า จัดจ้านในย่านนี้มากๆเลยนะครับผม Y นะอันดับที่หนึ่งนะครับเป็นตัวผู้หญิงด้วยแอะแอะแอะนะครับอ่าอ่ามาทั้งหมดแล้วมีประมาณนั้นเลยนะครับผมรายละเอียดในเซิร์ฟเวอร์นี้นะฮะแล้วก็กิจกรรมกงรับหมุนสุ่มได้รับของประมาณนี้นะครับมาเลือกดูเลือกสุ่มได้กิจกรรมดีๆนะครับผมใน Mu Origin นะครับ Freedom นะครับผมกิจกรรมร้านค้าในเซิร์ฟเวอร์หรือว่ารายละเอียดในร้านค้าในเซิร์ฟเวอร์นะครับจะมีของขายในราคาที่สามารถจับต้องได้หลักร้อยนะครับผมเป็นของอัปเกรดตัวละครซะส่วนใหญ่นะครับผมเป็น อ่า shop mall หรือว่าร้านค้าให้เราช้อปปิ้งอัปเกรดตัวละครได้นั่นเองนะครับครั้งแรกเราเกิดใหม่ได้ด้วยนะถึงคลาสสามในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผม อา ห้าเรียบร้อยครับผมขาดเลเวลที่เราต้องการไม่เป็นไรตอนนี้เราได้ตามรับ อี เอ็กซ์ พี มาเยอะนะครับผมมาตีมอนครับตีมอนครับผมตีมอนฮะตีมอนครับผมมาเซโลก อ่านี่จุดตีมอนประจำของเรานะฮะต้นไม้ตรงนี้นะต้นไม้อยากใหญ่ขึ้นนะจุดประจำของเราเลยเอ้เอ้มา เอ้ของ drop มอนเนี่ยโอเคครับผมก็พอประมาณนะครับเรียกได้ว่าหนึ่งตัวใน drop ทีสามชิ้นนะฮะก็สะสมไปแลกได้กิจกรรมเมคานะครับผมเป็น item card นะครับแลกของต่างๆมากมายนะครับนี่คือรายละเอียดทั้งหมดในเซิร์ฟเวอร์ Mu Freedom เปิดใหม่ S สิบเจ็ด นะครับเปิดวันศุกร์ สามสิบ ตุลาคมนะครับในช่วงเวลา หกโมงเย็นนะครับอีกหนึ่งเซิร์ฟเวอร์ที่เอามารีวิวนำเสนอคุณผู้ชมวันนี้เป็นไงกันบ้างผมก็ผิดพลาดประการใดขออภัยกันด้วยถูกใจกันหรือเปล่าในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมคลิปนี้ประมาณนี้รายละเอียดทั้งหมดในเซิร์ฟนะผมเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ข้างล่างคลิปนี้เลยกิจกรรมต่างๆลิงก์ดาวน์โหลดตัวเกม gift code ฟรีกิจกรรมไลค์แชร์นะครับคลิปนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวเราเจอกันคลิปรีวิวคลิปเซิร์ฟหน้านะครับผมว่าเกมหน้านั่นเองนะครับท้ายคลิปนะฮะอย่าลืมครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะครับผมกด subscribe ด้วยนะฮะลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจ้า